อะไรเหรอพี่หยุดแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอพี่ เขาไม่เคยที่จะหยุด เขาไม่เคยที่จะพอ เขาไม่เคยที่จะถอยว้ายเฮ้ยมันมีหางด้วย มันไม่ใช่นกไอ้เหี้ยมันเป็นมังกรโอ้ยเหี้ยลืม <laughs> กูตกใจเลย โอ้ย โอ้ย สยองอ่ะ สยอง เอ้ยอย่าทำร้ายผม เป็นอะไรกันอย่ามายุ่งกับผมเฮียแล้วอู้ดีไม่โดนล็อก เออดูสิ โอ้โห รับเล็บสวยไหมจ๊ะ แหม เล็บเธอทั้งสวยจริงๆยัดแบมอยู่กับกูอ้าวเขาบอกว่าถ้าเราอัญเชิญลาติน่ามันจะ เออมันจะงาบกูอย่างเดียวแล้ว มันไม่ได้อัญเชิญได้ มันจะงาบกู โอ้เฮ้ยตายเถอะเพิ่มศัตรูให้ตัวเองทำไมครับเนี่ย อัญเชิญเลยครับผมหวัดดีลอเลต้า ไม่เจอกันนาน กูก็ทืบมึงมาสามรอบแล้วมันก็ต้องชนะบ้างสิวะ เล็งใครเล็งใคร เล็งกูนี่แหละช่วยกระแทกกู เฮ้ย เหมือนไอ้นั่นเลย อือหือง้างเสร็จแล้วมึงก็ยิงกู กูรู้ กูเดิน <laughs> กูโดนมาแล้ว ไม่มีคำว่าชาร์จอ่ะ มึงจะตีก็ตีสิ มันจะเห่าทำแปะอะไรหรอ โอ้นี่ก็รออยู่เนี่ย เฮ้ยแหลนนี่ปล่อยหมามางาบกูทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใจดีกับผมหน่อยสิแม่มด แม่มดจะใจหมา ปล่อยหมามางาบกูซะแล้ว อ๋อ มึงขี่มา อ๋อ จะไปตรงนู้นเหรอ ไปทำไมวะ มันมีอะไร โอเค งั้นหมอใหม่งานแรก
Then I ask Iris in my service.
ให้เลยงานแรกและงานสุด อ๋อถ้าถ้าเราไม่ไปคุยกับโอเจียเราก็รับใช้เลยใช่ไหมเออ ก็ดีนะ กูไม่ต้องว้าไปว้ามา จุดประสงค์เราคืออะไรฮะอ๋อ ผมคุยแล้วครับเจ๊สามคนนั้นเป็นมิตรมากเลย มีสองคนเป็นมิตรและคนหนึ่งเป็นมิจฉาชีพ <laughs> ขอแนะนำตัว ใหม่นะข้าคือโดเรดิก้าผู้ประสานวิญญาณ
I'm pleased to make your acquaintance, Roderica the Certified Spirit Tuner.
เขาฝากเนื้อฝากตัวกับท่านด้วยเออ <laughs> น้องแม่งใส่ซื่อชิบหายเฮียโอ้โห welcome drink กูสับ โอเคเพื่อนผมมาช่วยแล้วยูราผมมาช่วยแล้ว คนหล่อคนนี้มาช่วยแล้วแบงค์อ่ะแล้วนี่เฮียอะไรเนี่ย เลือดเพียบเลย อุ้ย โอ้ กูรู้แล้วเลือดไหน โอ้โห โอเค กูรู้แล้ว รู้แล้วว่ารอยเลือดมาจากไหนเนี่ย แสบตามากเลยเพ่ โอ้โห แสบตา
Grapes which only grow on those who've been clasped by the four fingers.
โอ้โห เสียงน้อง แบบต้องการมากอะเสียงน้องแบบ
Please,
กระเซียนอยาก มากอะ
could you donate a crinkle?
องุ่นรอยนิ้วมือเหรอเนี่ย
Try.
ช่างหวานและรุ่มร้อนอะไรแดกจริงเหรอ โอ้โห
How sweet.
มันไม่ใช่องุ่นนะหนูรู้ใช่ไหม
Yet.
โอเค โอเค โอ เคข้ารู้จัก
I know very well who's.
มันเดี๋ยวข้าจะเอาไปคืน
Why don't I return it to good work?
เขาเองขอบคุณที่เอามาให้แล้วกันนะ อืม ครับ นะผมเมื่อมีคนทำของหายเราก็ต้องเอาของไปคืน นะ เมื่อทำดีเราก็ต้องได้ดี ทำไมประตูห้องนั้นเปิดวะ ใช่ไหม เราต้องไปดูใช่ไหมทำดีต้องได้ดี อ้าว บางครั้งทำดีก็คงจะไม่ได้ดีนะเอออุ้ยเชี่ย อยู่ๆก็โผล่อะไรอะไร เออโอ้โหดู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 โอ้โหมันอัญเชิญแบบหัวขวยมาด้วย หัวขวานกันเลยทีเดียว โอ้บัฟโจมตีด้วยโอ้โอ้ กูตายอย่างเขียดแน่เหี้ย โอ้ บ้านพ่อมึงสั่งให้เลี้ยงอย่างนี้เหรอวะเกอรี่นั่นหมาบ้านมึงใช่ไหมน่ะโอ้โห หมาบ้านที่น่าจะแดกคนเป็นอาหาร สวย เออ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 โอ้มองไกลๆเหมือนก้อนเนื้อเลยเฮีย เจ้าเจ้าเจ้าเป็นใครไม่ไม่ใครเป็นใครก็ช่างไปไกลไป หน้าไม้เหรอโย่ <laughs> โย่ อืมทักทายเฮียเด้อเป็นไงทักทายคืน เรามีไทโยไหมโยโยโยไอโยอยู่ไหนวะ อืมอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่กูไม่ได้กูไม่ใช่อันชีสแล้วนี่หว่าล้มเฉยเลยว่ะ มันล้มเฉยเลยว่ะล้มเฉยเลยว่ะโอ้โหครั้งแรกนี่คือ welcome drink กูใช่ไหม ฮะ ครั้งแรกคือ welcome drink กูใช่ไหมอ้าวชิบแม่งเอ้ยอมตะเฉยเลย เอาเอาเอา มึงก่อกูอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้นี่กระจิ้มนานไป แหมซ่อนตัวได้เนียนนะเพื่อนเนียนมากเลยอะเนียนสุดๆเลยแต่ละตัว เอาสักกูไม่รู้เลยว่าพวกมึงอยู่ตรงนั้นค่อยมาอีกทีตอนโอ้โหสยอง นี่ตอนมาครั้งแรกนี่ผมแบบโอ้ยเหี้ย Weeping Angel ปะนี่กูถามจริง <laughs> Weeping Angel ใช่ไหมไอ้เราก็หันซ้ายหันขวาเลยแบบก็ขยับเปล่าเอ๊ะขยับหรือเปล่าเอ๊ะทำอะไรไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถามจริงนะเริ่มคิดละเอ๊ะนี่มัน Elden Ring ที่เราจะเป็นราชาหรือเกมจีบสาววะกูถามจริงนี่ถ้ามี ending ตัวละครนี่กูแบบโอ้โหนี่มันเกมจีบสาวชัดๆ ไอ้เหี้ยมันยืนรอแล้วมึงจะยืนอย่างนั้นดิสยองโอ้โหแม่งยืนแบบ เดือดนันเหรอใช่ไหมสยองมากมันยืนเฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวน้องเสียใจ พูดงี้ไม่ได้เดี๋ยวน้องเสียใจโอ้โหดูมันยืดตัวดิโอ้โหโอ้โหอยู่ยืดตัวยืด โอ้โห คิดว่าเท่เหรอครับ Hero Landing เนี่ยฮะ อะไร จะตามมาทำไมไอราชาไร้ร่างมาทำไมไปไกลๆอย่าไปยุ่งกับกู ทุกคนกูมีสี่คนนะ <laughs> สี่คนลุมบอสหนึ่งตัวใช่สิบอสมันโหดอ่ะเออ
Bringing me here.
โอ้โหอุตส่าห์แบบไม่อยากให้เมลิน่า
I can govern mine thus.
หายไป
I shall depart
พันธสัญญาสิ้นสุดโอ้ข้าจะไปพินิจภารกิจของ
to ascertain farewell.
ข้าโอ้ ยวายวาย
I shall not. I wish you luck.
วาย
You have I have no doubt.
ไม่นะ ขอให้ท่านเป็นราชาเอลเดน <laughs> ไม่นะเหี้ยน้องไม่อยู่เลยไม่สุด อุ้ยกลัว โอ้ยเดี๋ยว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 ค่อยๆทีละคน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  Dung Eater ชื่อมันเท่นะผู้เสพอาจมก็ยังพอฟังได้เอามาแปลไทยโอ้โห รับไม่ได้เลยกู โอ้โห อ้าวเชี่ยเกือบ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 ละเกือบละเกือบแล้ว อืมเส้นไม้มันรังแกผมอะครับ <laughs> เส้นไม้มันขัดขวางมันรังแกผมอ่า อืมไม่น่าได้กับตัวที่มีความเร็วขนาดนี้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โหมันรอช้าทำไมแล้วเนี่ยโอ้ขวานมันหนักเหรอพี่ <laughs> ขวานมันหนักเหรอพี่ทำไมพี่ไม่ป่าสักที โหกว่าจะเลือดออกโอ้โหกูไม่ตายไปสามรอบก่อนหรือไงวะ มันดูดิมันมันพุ่งจนกูแบบไอ้ <laughs> skill ดาบเลือดหมดอะ <laughs> มันพุ่งนาทีกว่าๆเลยเว้ยเฮ้ย พ่นไฟอยู่มั้งอืม น่าจะรอดเฮ้ยสวย เซ็ต จบ เอาดาบจันทคราชกูคืนมา
No.
เดี๋ยว เจ้าสัมผัสได้ถึงคำสาปสินะ
You have felt the curse, can smell it on you.
มันส่งกลิ่นเหม็นตุตุ
The pox,
โรคเรื้อรังชื้นแฉะที่ตูด
yet tender,
ใช่แน่ๆ
partly kill you
และข้าจะฆ่าเจ้าย่ำยีย่ำยีมันแปลกๆว่ะ
and defile your corpse. Then the pox will truly be your own.
ให้โรคเรื้อรังเป็นของเจ้าอย่างแท้จริงอ๋อ เหมือนแบบข้าจะทำให้เจ้าแตก สลายข้าจะย่ำยี <laughs> ย่ำยีนี่มัน <laughs> ความหมายเหี้ย ไม่รู้สิหรือจิตกูเหี้ยแหละ อะไรเหรอพี่หยุด แป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอพี่ เขาไม่เคยที่จะหยุดเขาไม่เคยที่จะพอเขาไม่เคยที่จะถอยว้าย เฮ้ยมันมีหางด้วยมันไม่ใช่นกไอ้เหี้ยมันเป็นมังกร ร่างพิมพ์หลองหางเฮ้ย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  อยากใช้เลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยตอนแรกพี่แกก็เสกดีๆทำไมพี่แกมาฟันกูแล้วเนี่ย รูนวีรชนกูได้มาตอนไหนวะ จะไม่ใช่หางอันนี้จะเป็นงับ เหมือนได้ดูหนังระดับไอซ์แม็กเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์ไปด้วยกันอืมกูว่าใช่เอ้ย เดี๋ยวสิมึงจะอยู่ก็ใช่หางโอ้โห โอ้โหจะเข้าไปฟันก็ตายจะเข้าไปทำอะไรก็ตายโอ้ โหก็ชีวิต กูหลบแล้วนะ ใช่กูหลบแล้ว เฮ้ยกูยังไม่ตายว่ะ เป็นไปได้เอ้ยเดี๋ยวมันต้องขี่ม้านี่ว่ะไม่ขี่ม้าก็นั่นแหละเรียบร้อย อ้าว อ้าวนี่ก็จบดีอ๋อสตันตอนนี้ก็จบดีโอ้โหชนะง่ายๆเลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห แค่นี้ยังยิงแค่แค่นี้ยังไม่โดนอีกเหรอกูถามจริง ข้าจะออกไปจากนี้ออกไปย่ำยีทุกคนต่อให้ทุกคนต้องเกิดมาเป็นบาปทั้งลูกหลานเหลนโลนต่อให้สาบ ไม่มีวันจบสิ้นเออโดนมาเยอะใช่ใช่ใช่ตรงเอออันนี้อันนี้ตรงเพลงเลยใช่กูโดนมาเยอะโดนแบบโดนมาเยอะจนแบบอืมใช่ ซามูไรจากแดนอาคันตุกะเจ้ามัวหมองผู้ไร้ซึ่งพรเอ๋ย
Graceless.
อืม ยังไงต่อ
What is thy business with these thrones?
เจ้ามีความอันใดต่อหน้าบัลลังก์แห่งราชาเหรอ ผมอยากเป็น คนรวยครับ อ่า
Ah,
อย่างนี้เอง
Godric the Golden.
กอดดิกองค์ชายสีทอง ดิกดิกสีทอง อ่า
The twin prodigies,
ฝาแฝดผู้ได้รับพร
Miquella and Malenia.
ฮับ มิคาร่าและมาเรเนีย อ่า ตอนแรกพยายามนับตีนมันนะแบบมีหกตีนป่าวะ
General Radahn,
แม่ทัพราดานผู้แดกศพ
Praetor Rykard,
ผู้พิทักษ์ไรคล้ายผู้โดนงูแดก
Lunar Princess Ranni.
องค์หญิงเรนนี่ผู้แสนสง่างามและน่ารักที่สุดในโลก <laughs> โคตรอวย
Willful traitors,
ไอ้พวกทรยศขัดขืน
all.
อ่า ไม่ชอบพี่น้องเหรอ เนื้อป้ายรุมสดของเจ้าซะ
By King Morgott,
ข้าคือราชามอกอต
last of all kings.
รอดแห่งเอลเดนอ่ากูโดนเยอะจนกูจำประโยคมันได้อะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยกูลืมซื้อของ iPad iPad อยู่ไหนวะ ลืมซื้อของ เออ ลืมซื้อเครื่องพัฒนาการมันไงเป็นเฉยๆไอ้เชี่ยแม่งปลูกต้นไม้ว่ะ เจ็ดแม่งมึงรักอะไรเนี่ยทำให้บัลลังก์แปรเปื้อนต้องสาบอะไรวะ
By my
กูผนึกมันได้แค่ครั้งเดียว โอ้ไม่เหมือนไอ้ม็อกไอ้ม็อกแม่งได้สองรอบเรียบร้อย สวย ฮู้ ว่าไงเพื่อน เย่ เอาหดเลยทีนี้ จริงๆเราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วใช่ไหมล่ะ ต้องยืนคุยเหรอไม่อยากยืนคุยอ่ะ
Shall I turn your let I have share them with thee.
อื มขอสัมผัสอีก ครั้งข้าสิต้องขอเท่าขอ เจ้าไม่ใช่เจ้าขอข้า
Your sword. Your
พุ่มดวงอย่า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 โอเค รอดเว้ย มันปีนตามได้ <laughs> มันปีนมาแล้วมันปีนมันปีนมาแล้วมันตามมาแล้วโอเคแต่ไม่เป็นไรเราแค่เปิดประตูแล้วก็ได้แล้ว ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ มึงจะบอกนะมึงปีนลงมาไอ้เชี่ยแม่งปีนลงมาจริงด้วย โอ้โหกูถามจริงแหม แหม อย่างนี้อ่ะอย่างนี้เหรอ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  อย่างนี้เหรอวิ่งวนจริงๆพี่แกกวนส้นตีนนะเนี่ย ในยางก้าวสุนัขล่าเนื้อสุดยอดกวนส้นตีนแหม แหมแหม วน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 นี่วนไปวนมาวนทำแป๊ะมึงเหรอฮะ เหนื่อยเลยผม ฮึบ ฮึบ ชิวอุ้ยอย่าโดน <laughs> ไอ้กุ้ง sniper แม่งเอ้ยยังแกโดนอีกโอ้โห ผมดาบเพลิงโลหิตต่อครับผม เอาดาบเพลิงโลหิตมาตีราชาโลหิตอ่าเป็นไงบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง แล้วอาจจะใช้แบบว่าพรในพุทธทองกับไอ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 เสพอาจมไม่ได้ก็ได้เออเดี๋ยวลองไม่ใช้ดู โอ้โหมันมันเหวี่ยงอ่ะมันเหวี่ยงแบบเหวี่ยงเหมือนแบบจะตีผู้เสพอาจมนะแต่เหวี่ยงไกลมันปวนเป็นอยู่แถวนี้บุรุษผู้น่าสะพรึงกลัวใครปล่อยมันออกมากูเอง <laughs> ไอ้เหี้ย ก็ ก็สะสมแล้วเป็นวาระสุดท้ายที่คู่ควรกับวายร้ายที่เข้าใจผิดอะไรผิดๆอย่างข้า <laughs> สิ่งปฏิกูล อ้าวมันไม่ใช่เลือดเหรอ อุ้ย ลำตัวจงจะแต่ว่าคราวหน้าข้าอยากเกิดใหม่ให้สมประกอบน่ะ ข้าข้าขอร้องเออ แล้วเราก็ฆ่าเขาไม่ได้เพราะเขาตายอ้าวฆ่าได้นี่หว่า ช่วยเขาไง อย่างน้อยเขาก็ไม่ต้อง นั่นแหละอย่างน้อยอะนะบัฟแป๊บบัฟที่มึงเคยได้นั่นแหละ โอ้โหเพิ่มเกราะป้องกันเยอะจริงๆเว้ยเฮ้ย มึงจะกินยานานอะไรนักหนาแค่เกาะเข้าปากนะฮะแค่กินยาเข้าปากมันยากมากนะหรือไงให้ตายเถอะ หวัดดีเพื่อนเฮ้สวัสดี <laughs> เออ สาบข้าจะสาบ ทุกสิ่งที่เกิดมาต้องทนสาบ ทั้งลูกหลานเหลนต้องสาบไม่มีวันจบสิ้น เฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> พอทีข้าข้าก็คือข้าผู้เสพอาจมข้า เออดังอีเตอร์เออจนถึงที่สุด เฮ้ อ่าได้แล้วโอ้ยอยากได้หุ่นเชิดกระบอกตัวใหม่งั้นเหรอเจ้านี่มันไร้ใจจริงๆพวกมันรู้แต่เป็นเด็กที่น่ารักของข้าโอเคโอเค <laughs> ผู้เสพอาจม
Proving to be
จงพยายามดีๆนะท่านหุ่นเชิดข้าพบสิทธิ์ที่เลือกทางเส้นทางนี้มานานแล้ว คนจับจิบคนจิกอย่าอย่าอย่าจิกอย่าจะเอาอ่ะอ้ว เจ็บชิบหาย แล้วคงไม่ใช่ทางไปโอ้ยว่าแล้วมันต้องไม่ใช่โอ้ยโอ้ย ทำไมโดนทุกนัดเลยวะ